มีใครนอนอยู่เฉยๆแล้วได้ดิบได้ดีบ้าง ดูตัวเองผิดตรงไหน แล้วรีบแก้ไข ทำไม่ถูกก็ทำเสียใหม่ให้ถูกต้อง คำสอนของหลวงพ่อชาสุภัทโทครับ ในเดือนเมษายนจะมีวันสำคัญก็คือวันสงกรานต์ ซึ่งวันสงกรานต์เนี่ยนะครับ ก็จะเปรียบเสมือนการเริ่มต้นใหม่ของทุกๆลัคนาราศี แถมยังเป็นปีใหม่ของชาวไทย ที่ให้เป็นปีใหม่ก็เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับ โคจรขึ้นได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะ มหาอุดหมายถึงว่ากำลังสูงส่ง กำลังสูงสุดอยู่ในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งจะตรงกับวันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ เวลา สามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีสามสิบหก วินาที นางสงกรานต์ปีนี้ชื่อว่ารากสดเทวี อาหารนะครับ หรือภัตตาหารก็คือโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนูศิลป์ เสด็จสายญาติ หลับเนตรมาบนสุกร มาดูทางด้านดวงดาวกันบ้าง ดวงดาวเนี่ยนะครับ ดาวพระอาทิตย์ขึ้นมาเป็นมหาอุด ส่งกำลังในวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้นะ ไปยังดาวพระอังคารด้วยนะครับ ส่งกันไปส่งกันมา อาทิตย์เจอพระอังคารเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างนะ ที่จะ ร้อนแรงหน่อยนะ เปรียบเสมือนอาทิตย์เนี่ยเป็นธาตุไฟ อังคารเป็นธาตุลมกรดนะครับ ทั้งไฟทั้งลมนะครับ ส่งผลต่อทุกๆลัคนาเลยนะ แต่ยังโชคดีนะ ที่มีดาวพระพฤหัสนะ เปรียบเสมือนของดีของเย็นเหมือนดอกบัวเนี่ยนะครับ โคจรคุ้มโทษคุ้มภัยให้ ไม่อย่างนั้นนะครับ ถ้าพระอาทิตย์ถึงพระอังคารอย่างเดียวเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ปีใหม่ นะครับ สงกรานต์นี้ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ พระอังคารเองเนี่ยนะครับ ก็ย้ายเรือนในวันเดียวกัน คือวันที่ สิบสี่ เมษายนเนี่ยนะครับ วันเดียวกันเลยกับดาวพระอาทิตย์ เราตั้งสมการไว้แบบนี้กันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า แต่ละดวงดาวเนี่ยส่งผลส่งกำลังอย่างไรบ้างให้กับทุกๆลัคนาราศี ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในประโยชน์ต่างๆ จะได้รู้ทันดาว เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่ดาวแรงๆนั้นจะมามีผลกระทบในดวงชะตา ในวันสงกรานต์เนี่ยนะครับ จะมีดาวอยู่คู่หนึ่งที่จะเคลื่อนย้ายพร้อมกันเลย นั่นก็คือทางด้านของดาวพระอาทิตย์กับทางด้านของดาวพระอังคาร ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลระยะเวลาในแต่ละเรื่องแต่ละราศีเนี่ยประมาณหนึ่งเดือน ดาวพระอังคารก็จะส่งผลประมาณสองเดือน เพราะฉะนั้นเป็นช่วงสั้นนะครับ ไม่ใช่ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ที่ต้องเกริ่นแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ในวันที่ สิบสี่ เมษายน ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารนี้โคจรพร้อมกัน นะ ส่งผลกระทบทึ่งซึ่งกันและกัน พระอังคารเนี่ยนะครับ มาจากภพเสียของเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีธนู นั่นก็คือภพวินาศนะ นะ อีกภพหนึ่งนะครับ เป็นเกษตรสองเรือนไง ความหมายอีกเรือนหนึ่งก็คือมาจากภพปุตตะ เพราะฉะนั้นปุตตะวินาศนะ ปุตตะก็คือว่า อ่า ของใหม่ของแปลกนะครับ สิ่งที่ไม่คุ้นเคย นะ มาอยู่ในเรือนของภพปัตตนินะครับ เพราะฉะนั้นปุตตะมาปัตตนิ วินาศนะมาปัตตนิ แต่ความหมายเดิมๆของพระอังคารก็จะมีความหมายเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของการเดินทางนะ เพราะฉะนั้นในวันสงกรานต์เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีการเดินทางเกิดขึ้นนะ ทำให้ลัคนาราศีธนูเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกล แต่พอดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะภพสุภะ สุภะก็แปลว่าต่างประเทศหรือแปลว่าแดนไกลอีกนะ โคจรโยกเข้ามาใส่ ก็เลยมองว่ามีเกณฑ์นะครับที่จะเดินทางไกลแล้วนะ เป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่จะต้องระมัดระวังตัวในช่วงจังหวะ วันสงกรานต์หรือว่าช่วง วันหยุดยาวๆอันนี้นะครับ อันนี้เป็นการเตือนจากดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารที่โคจรเข้ามาพร้อมกันพอดีนะ ในจังหวะวันสงกรานต์ ก็โดยสรุปว่านะครับ เดินทางไปไหนมาไหนระมัดระวังนิดหนึ่งนะ เพราะเป็นหนึ่งในลัคนากลุ่มเสี่ยงนะครับ เวลาเดินทางไปที่ไหนแล้วจะมีเหตุเกิดขึ้นนะ เหตุไม่ค่อยดี ทีนี้มาดูดาว องค์อื่นๆกันบ้างนะครับ ที่มีผลระยะยาวๆเลย ดาวที่มีผลระยะยาวๆก่อนก็คือดาวเจ้าเรือนตัวเองเนี่ยนะ โคจรไปอยู่ในเรือนของภพสหัชชลาภะ นะ สหัชชลาภะก็แปลว่าอะไร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หลังสงกรานต์เป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่จะติดต่อประสานงาน พูดจาเจรจากับใครก็ตามเนี่ยนะ เราเอาตัวเราไปคุย แล้วเอาตัวเราไปพูด เอาตัวเราเนี่ยแหละไปลุยนะครับ ในเรื่องราวต่างๆ ก็จะเกิดความสำเร็จความโชคดีในทุกๆเรื่องราวที่เรานั้นได้กระทำ รวมถึงว่ามีเกณฑ์ความโชคดีด้วยนะ เกี่ยวกับการที่จะไปเจรจานะครับ ขอสินเชื่อขอกู้ยืมทางการเงินแล้วประสบผลดี เขาเรียกว่าอย่างบางคนนะคิดจะขยายกิจการ คิดจะขยายธุรกิจนะครับ หรือว่าจะประคับประคองก็แล้วแต่เนี่ย โดยการไปขอสินเชื่อทางธนาคาร ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับนะเงินกลับมาเป็นก้อนใหญ่ๆ เกิดขึ้นได้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลย ถือว่าถ้าลัคนาราศีธนูเนี่ย ใครที่มีแผนธุรกิจ หรือมีรูปแบบการจัดการการบริหารธุรกิจที่ชัดเจน ที่มีความรู้นะ ประกอบไปด้วยในการกระทำเนี่ย ปีนี้ถือว่าเมื่อลงทุนแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี แล้วก็มีอีกประการหนึ่งนั่นก็คือว่าบางคนเนี่ยไม่ต้องไปขอสินเชื่ออะไรหรอกแค่หยิบยืมไปพูดจาเจรจาหยิบยืมกับ ทางพี่น้องของเราเองนะครับทางเพื่อนที่สนิทเขาก็ให้ความช่วยเหลือกลับเข้ามาได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ดีนะครับในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยเมื่อเราเขาให้เรายืมมาแล้วเนี่ยเราต้องมีในส่วนของผลประโยชน์ตอบแทนนะครับกลับเข้าไปให้กับเพื่อนหรือว่าพี่น้องคนใกล้ชิดของตัวเรานั้นนะด้วยนะเหมือนประมาณว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกันแบบนี้เนี่ยนะครับถึงจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีแต่การลงทุนเนี่ยนะครับในช่วงแรกเขาเรียกหาเงินมาได้ปุ๊บมาดูจากพระเสาร์ต่อพระเสาร์เนี่ยนะครับเขายืนยาวนะ ระยะยาวๆเลยก็คือไปอีกสองปีกว่าๆในช่วงจังหวะสองปีกว่าๆนี่นะครับนั่นก็หมายความว่าอะไรชาวลัคนาราศีธนูยังคงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายที่มีเข้ามานะไปเอามาเท่าไหร่ก็ต้องบริหารการจัดงาน ทางการเงินเนี่ยนะให้ดีๆเพราะเราต้องเก็บในระยะยาวๆนะครับเขาเรียกว่ามีรายได้เข้ามาก็ต้องเก็บคืนไปในระยะยาวๆซึ่งดาวพระเสาร์เองเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนดาวของความโทษทุกข์นะ เมื่ออยู่ในเรือนใดอยู่ในช่องใดก็จะมีความทุกข์เกิดขึ้นในช่องนั้นด้วยนะเพราะเป็นลักษณะของดาวจรถึงแม้ดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับจะโคจรขึ้นมาเป็นเกษตร นะเกษตรอยู่ในเรือนของกดุมภะหลายๆคนคิดว่าเสาร์มาเป็นเกษตรในกดุมภะแสดงว่าจะต้องรวยสิจะต้องมั่งคั่งสินะเสาร์โอ้โหการเงินกลับเข้าเรือนมามันจะไม่ใช่อารมณ์อย่างนั้นในช่วงแรกๆไงมันเป็นการเหมือนมีความทุกข์เกิดขึ้นนะหาเงินมายังไงนะครับเรียกหาเงินมาด้วยความแบบเหนื่อยกายเต็มที่เลยเนี่ยนะครับอย่าไปหาเงินมาจากเพื่อนพี่น้องนะครับหรือว่าการกู้ยืมสินเชื่ออะไรมาเนี่ยมันก็เป็นความทุกข์เกิดขึ้นไงมันไม่ใช่เงินกำไรเงินบริสุทธิ์นะแต่ในระยะยาวๆเนี่ยเขาเรียกว่ามีแน่นะมีชัวร์เลยมั่นใจได้เลยว่ามีชัวร์แต่แต่ต้องมีตามแบบกำลังของเสาไงตามแบบกำลังของเสาคือเหนื่อยหานะครับเหนื่อยทำงานเต็มที่เหนื่อยหาเต็มที่ เหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินเนี่ยอารมณ์ประมาณแบบนี้แล้วพอ กำลังดาวเขาก็จะเคลื่อนที่ไปในแต่ละช่องใช่ไหมถึงแม้เสามันจะยืนอยู่ตำแหน่งเดิมเนี่ย พอสุดท้ายไปแล้วเนี่ยเสาก็จะ คืนเงินกลับเข้ามาให้เรานะนั่นแสดงว่าช่วงท้ายๆไป ประมาณสักปีต่อไปเนี่ย เงินมันก็จะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นสะสมเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยมองว่า มีแน่มีทรัพย์แน่แต่มีในระยะยาวๆนะครับ ดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะขอย้อนไปนิดหนึ่งพระอังคารเนี่ยนะครับหมายถึงการเริ่มต้นนะแต่ในช่วงจังหวะของการเริ่มต้นของชาวลัคนาราศีธนูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะดันมีดาวมฤตยูนะไปร่วมเรือนกับดาวพระอังคาร พอดาวมฤตยูเนี่ยหมายถึงความมืดมนไงหมายถึงความกว้างใหญ่ ไปอยู่กับการเริ่มต้นนะมันก็เลยช่วงแรกๆมันจะจับอะไรไม่ค่อยถูกนะครับพอจับอะไรไม่ค่อยถูกปุ๊บเป็นยังไงล่ะ ราศีธนูคือพระรหัสใช่ไหมพระรหัสก็ไปหาความรู้ไงครับหาความรู้จากสิ่งรอบตัวหาความรู้จากประสบการณ์เข้ามานะจะทำอะไรก็รู้ให้ลึกก่อนนะครับเพราะพระรหัสไปอยู่ในเรือนของดาวพระเสาร์ดาวพระราหูเนี่ยเขาเรียกว่าต้องหาความรู้รอบตัวหาความรู้รอบด้านเข้ามา ไม่งั้นไม่รอดนะครับจะมาหวังเสี่ยงว่าเอ้ยดวงฉันดีแล้วนะพระรหัสไปยืนในตำแหน่งที่ดีแล้วส่งผลที่จะดวงชะตาเสี่ยงไปเลยลุยไปเลยอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวจะพลาดเลยนะครับเขาเรียกว่าไม่ต้องตกม้าตายตอนหลังหรอกเขาเรียกว่าขึ้นม้าตั้งแต่ทีแรกก็ตกลงมาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับการที่ดาวมฤตยูโคจรนะครับในลักษณะแบบนี้ส่งผลนะในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรมันจะดูมืดๆไปก่อนมืดมนไปก่อนแต่ถ้าเราไปหาความรู้ดั่งดาวที่พระพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนในภพศาสตร์ชาติเนี่ยนะ มันจะมีช่องมันจะมีช่องทางเกิดขึ้นนะครับและจะสามารถเริ่มต้นได้เป็นอย่างดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เลยนะมฤตยูเนี่ยนะครับข้อดีของเขามันยังคงมีอยู่นะไม่ใช่ว่าดาวมฤตยูเนี่ยมาถึงทำลายอย่างเดียวพังอย่างเดียวแต่มฤตยูเนี่ยเป็นในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ไหม อย่างพวกงานวิจัยอ่าอย่างพวกโลกโซเชียลมันมองไม่เห็นนะมันสัมผัสไม่ได้นะครับตัวเนี้ยนะครับชาวธนูเองสามารถนำจับนะกลับมาสร้างรายได้ให้กับตัวของธนูเองได้นะเพราะตัว ดาวมฤตยูเนี่ยนะครับให้ผลดีณช่วงปัจจุบันนี้อยู่นะเดี๋ยวพอ กรกฎาไปพฤษภา มิถุนากรกฎาเป็นต้นไปอย่างนี้นะครับก็จะเหมือนประมาณว่าส่งข้ามประเทศเลยส่งไปยังที่ไกลๆเลยแบบเนี้ย นะนะก็นับว่าเป็นเรื่องดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดึงโลกโซเชียลเนี่ยเข้ามานะยังอยู่ในช่วงจังหวะเริ่มต้นแล้วประสบความสำเร็จได้ดีอยู่ไง พระราหูกันบ้าง ดาวพระราหูเนี่ยนะครับไปตกในเรือนอรินะของเรือนชะตาไปตกในเรือนอริในลักษณะว่าถ้าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย หุ้นส่วนกับเพื่อนเนี่ยนะครับก็ต้องดูว่าเพื่อนเนี่ยมีเงินจริงไหมนะมันจะได้แฟร์ๆไงเหมือนเราก็มีเงินส่วนหนึ่งถ้าจะไปหุ้นกับเพื่อนเพื่อนก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งกลับเข้ามาไม่อย่างนั้นนะครับมาหวังเอากำไรไปโปะให้เพื่อนเดี๋ยวจะมีปัญหาทางด้านการเงินกันเกิดขึ้นรวมถึงว่าถ้าใครเนี่ยนะครับที่เกิดในลัคนาราศีธนูคิดจะมีหุ้นส่วนที่จะร่วมลงทุนกันเป็นเพื่อนเราเองเป็นพี่น้องเราเองเนี่ยเพราะมันอยู่ในศาสตร์ชาไง จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการบริหารการจัดการเรื่องการเงินให้ดีๆนะครับข้อนี้ข้อเดียวเองนะถ้าแบ่งปันผลประโยชน์กันลงตัว ต่างคนต่างซื่อสัตย์ต่อกันทุกอย่างจบนะครับ ไม่งั้นนะจะมีเกณฑ์ที่ว่าหุ้นกันไปแล้วเนี่ย มิตรนะเพื่อนพี่น้องเนี่ยกลับกลายมาเป็นศัตรูในตอนหลังได้นะครับแต่ถ้าใครหุ้นไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลไม่ต้อง เครียดไปนะเพราะแค่ว่าดูดูแลเรื่องการเงินอย่างเดียวเองนะครับให้ดีๆทุกอย่างจบเริ่มต้นได้เพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูนะต้องทำก็คือว่าอย่านิ่งเงียบอยากจะได้อะไรอยากจะรู้อะไรไปไขว่คว้าเอามานะครับความรู้อยู่รอบตัวไปหมดเลยแล้วจะมีแต่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะ บางคนนะ แยงๆนิดนึงนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยโดนดาวพระเสาร์นะครับโคจรเข้ามาร่วมเรือนพอดาวพระเสาร์ที่โคจรเข้ามาร่วมเรือนก็สร้างโทษสร้างภัยให้กับชาวธนูนะครับ บอกได้เลยว่าปีนี้นะครับไม่มีภัยใดๆที่จะมาหนักเท่ากับช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมานั่นแหละเราดึงนะดึงเอากลับมาใช้ประโยชน์เพื่อเตรียมต่อสู้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนับว่าเป็นเรื่องดี ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะครับความรักที่เคยมี เหมือนความไม่ลงเอยกันมีปัญหากันความขัดแย้งกัน คลุมเครือนะครับมีคนนู้นคนนี้มือสองมือสามเข้ามาเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ใสโล่งเลยนะครับใสโล่งตลอดทั้งปีเลยเพราะฉะนั้นสงกรานต์นะนับเป็นสงกรานต์แห่งการเริ่มต้นนับเป็นสงกรานต์ที่บ่งบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ธนู จะสามารถก้าวนะครับขึ้นมาได้กลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งแต่จะแบบมันจะค่อยเป็นค่อยไปไงเพราะดูอย่างดาวพระพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนเราเนี่ยไปโคจรอยู่ในเรือนของภพสหัชชะนะครับเหมือนว่าเราจะต้องพึ่งคนอื่นเนี่ยนะครับที่บอกว่าต้องติดต่อคนนู้นคนนี้เนี่ยนะครับหมายถึงว่ายังทำอะไรเองด้วยตัวเองเนี่ยยังไม่แน่นเท่าไหร่นะเดี๋ยวพอให้พ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปก่อน เดี๋ยวความมั่นคงความแน่นเนี่ยของกำลังดาวเนี่ยจะกลับเข้ามาเดี๋ยวเราก็จะสามารถลุยเดี่ยวฉายเดี่ยวโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครได้ดังเดิมอีกครั้งหนึ่ง ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความรุ่งเรือง ความสำเร็จ ร่ำรวยปราศจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ